สวัสดีครับ ตอนนี้ปัญหาสุขภาพที่ประชาชนให้ความสนใจก็คงไม่พ้นเรื่องฝุ่นที่ฟุ้งกันเต็มบ้านเต็มเมืองครับ โดยเฉพาะ PM ฝุ่นจาก PM 2.5 ซึ่งหมายถึงฝุ่นที่มีขนาดเล็กกว่า 2.5 ไมครอน ซึ่งจะสามารถเข้าไปทางปอดนะครับ ระบบหายใจเรานะครับ เข้าไปทางปอดทางอะไรซึ่งผลกระทบต่อระบบหายใจเราได้ และอาจจะทำให้เกิดการอักเสบของหลอดเลือดนะครับทำให้เกิดอันตรายที่ถึงชีวิตเราได้นะครับ ตอนนี้เราจะทำยังไงที่จะช่วยกันลดปัญหานี้ครับข้อหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก่อนออกจากบ้านนะครับ โดยนะครับควรเช็คค่าฝุ่นก่อนจากแอปพลิเคชันที่เช็คสภาพฝุ่น ซึ่งมีหลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็น Air 4 Type หรือเช็คฝุ่นนะครับ ตอนนี้ถ้าจำเป็นจะออกจากบ้านโดยเฉพาะนะครับกลุ่มเสี่ยงนะครับ ควรจะมีหน้ากากนะครับ ใส่หน้ากากนะครับ โดยเฉพาะหน้ากากที่ระบุว่ามี N95 นะครับ ตรงนี้ซึ่งจะมีหลากหลายยี่ห้อนะครับ ตรงนี้หลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ ตรงนี้แล้วก็เราสามารถที่บ้านเราก็ปิดหน้าต่างปิดประตูนะครับ เช็ดหมั่นทำความสะอาดเช็ดฝุ่นนะครับ อย่าให้มีฝุ่นเกาะนะครับ และที่สำคัญพวกเราทุกคนสามารถลด PM 2.5 ด้วยครับ โดยการ ลดกิจกรรมที่ทำให้เกิดนะครับ เช่น การเผาต่างๆ การจุดธูปโดยเฉพาะช่วงนี้ตรุษจีนนะครับ ก็อยากให้ลดก่อนครับ อาจจะจุดธูปไฟฟ้าได้นะครับ แล้วการสูบบุหรี่ การใช้รถสาธารณะนะครับ ที่รถใช้รถงดใช้รถส่วนตัวนะครับในนี้แล้วก็หมั่นตรวจเช็คสภาพรถครับ หวังว่าข้อแนะนำนี้จะเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของเราทุกคนครับ สวัสดีครับ